Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย
Siriraj สร้างสรรค์
Siriraj สร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทัย บริบาลรักษาทุกผู้ทุกวัย ไร้โรคไร้ภัยสุขกายสรา
พวกเราเหล่าล้วนภูมิใจ อยู่แห่งไหน ไกลไกลยังผูกพัน
รักเกียรติเชิดชู
สถาบันยึดมั่น ปฏิญาณสัญญา Siriraj เกริกไกร Siriraj ใจมุ่งไกลสุดฟ้า บริการด้วยคุณภาพพัฒนา ล้ำเลิศวิชาศรัทธาทั่วไทย
สารตามรอยพระมหิตลา องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย นี่คือส่วนหนึ่งของเพลง Siriraj อันมีความหมายยิ่ง ต่อแพทย์ Siriraj ทุกคนในปีนี้ พวกเราชาว Siriraj ได้กลับหวนสู่บ้านเก่าของเราก็คือ Siriraj เป็นพิเศษเนื่องในโอกาสครบ 120 ปีโรงเรียนแพทย์ Siriraj ซึ่งมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ขณะนี้ผมอยู่ที่ห้อง Mahidol อดุลเดชบนชั้นที่ 4 ของหอสมุด Siriraj ครับ ซึ่งปัจจุบันนี้หอสมุด Siriraj ได้รีโนเวทจนทันสมัย สู่สากล ผมมีความภาคภูมิใจ ที่เป็นศิษย์เก่า Siriraj เช่นเดียวกับศิษย์เก่าทุกๆท่านครับ วันนี้เป็นโอกาสดีครับที่กว่า 120 ท่านของศิษย์เก่า Siriraj ได้มีโอกาสมาพูดเปิดอก พูดถึงความรู้สึกต่างๆความประทับใจ และความภูมิใจต่อสถาบัน Siriraj ในโอกาสที่ 120 ปีโรงเรียนแพทย์ ศิษย์เก่า Siriraj ได้คืนสู่เหย้ากันมากมายเป็นพิเศษ ในปีนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อศิษย์เก่า Siriraj รุ่นน้องๆเนื่องจาก ศิษย์เก่า Siriraj ตั้งแต่รุ่น 40 กว่า อายุปัจจุบันนี้ก็กว่า 90 ปี ได้มีโอกาสได้พูดแสดงความห่วงใยต่อน้องๆ Siriraj ทุกคนครับ
Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระมหิตลา
ครับก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณ Moryoon นะฮะ ที่ได้กรุณาให้เกียรติผม มาพูดคุยเพื่อจะนำไปสู่ การ สื่อสารถึง ศิษย์เก่า Siriraj นะฮะซึ่งเป็น กลุ่มประชากรที่มีจำนวนมากพอสมควรถึงปัจจุบันนี้ เวลา 120 ปีที่ผ่านไปนี่นะครับ ผมในฐานะที่เป็นศิษย์เก่า รุ่น 66 นะครับ แล้วก็ ขอเรียนว่า พวกเราพบกันทุก เป็นระยะระยะตลอดมา ช่วงหลังนี่เราเจอกันปีละครั้งเจอกันที่โรงพยาบาลสงฆ์ นะครับเพื่อจะระลึกถึงความหลัง ของพวกเราไปพูดคุยกัน แล้วก็เราก็นัดกันระหว่างนั้นก็ไปนัดกันที่ Siriraj ที่สมาคมศิษย์เก่าของเรานะฮะ อย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากว่า เวลามันผ่านไปรุ่นผมเนี่ยจะ50 ปีปีหน้านะครับ ปีนี้เราก็รวบรวมปัจจัยเพื่อที่จะตอบแทนบุญคุณ ของ โรงเรียนของเรานะครับ ทุกคนสำนึกเสมอว่าถ้าเราไม่มี Siriraj นี่เราก็ไม่ได้เป็นตัวเป็นตนอย่างทุกวันนี้นะครับถ้าเราไม่ได้ศึกษาเราเรียนอย่างผมเองเนี่ยนะเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาก็เพราะว่าเราเป็นศิษย์เก่า Siriraj แล้วก็รุ่นเรา ผมมั่นใจว่าทุกรุ่นนะครับเราก็ผูกพันกันแต่ว่ารุ่นผมนี่เป็นรุ่นซึ่ง มีทั้งอาจารย์ในโรงเรียนแพทย์มีทั้งทำงานในต่างจังหวัดและต่างประเทศเป็นช่วงเวลาที่พวกเราไปต่างประเทศกันนะครับแต่เราก็มีเวลาที่มาพบกันผูกพันกันนะครับ ขอเรียนว่า โรงเรียนแพทย์ของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนแพทย์แรก ตอนที่ผมเข้า Siriraj เนี่ยจุฬาเพิ่งจะเป็นปีที่10ประมาณนั้นนะครับ ตอนหลังมาเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันขณะนี้นะครับโรงเรียนแพทย์เองก็10กว่าแห่ง แล้วก็ โรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขที่ไปร่วมกับโรงเรียนแพทย์คณะแพทย์ต่างๆนี่นะครับ ก็มากนะครับ ร่วม 20 แห่งด้วยกัน นะครับเพราะฉะนั้น ขอเรียนว่า เมื่อที่เราเรียนกันอยู่เนี่ยนะฮะเราก็สนุกสนานนะเราก็ลำบากนะ ต้องติดตามคนไข้ต่างอะไรต่างๆก็เป็นเรื่องธรรมดาของการเรียน แต่เมื่อเราจบมาแล้วเนี่ยครับผมเป็นรุ่นผมเนี่ยเป็นรุ่นที่เป็น intern รุ่นแรก เราจบแล้วเราได้ ปริญญาบัตรนะแต่ว่าเราไม่ได้ใบประกอบวิชาชีพเราต้องฝึกปฏิบัติอีก1 ปีนะฮะเป็นปีที่ท่านอาจารย์เองก็ให้ความสนใจเพราะว่าเป็นรุ่นแรกแต่พวกเราก็ถือว่า ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเรียบร้อย ผมเอง อยู่ส่วนกลางนะครับเป็น intern ส่วนกลางกรมแพทย์ส่วนกลางตระเวนไปเรียนรู้จากโรงพยาบาลต่างๆผลจากที่เราได้เป็น intern รุ่นหนึ่งเนี่ยนะครับทำให้เวลาเราออกให้บริการแล้วเรามีความมั่นใจสูงขึ้น รุ่นเราเนี่ยนะครับถ้าอยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็ไป2งาน2กรม นะเป็นหลักใหญ่สุดคือกรมการแพทย์ไปโรงพยาบาลจังหวัด นะครับแล้วก็กรมอนามัยก็ไปที่สถานีอนามัยชั้นหนึ่ง นะครับผมเองเนี่ยมีโอกาสไปที่สถานีอนามัยชั้นหนึ่งก็เป็นท้องที่กันดาร รุ่นนั้นมี6แห่งด้วยกันผมก็เป็น1ใน6ที่ไปกันดาร ซึ่งก็ถือว่าสมัครใจที่จะไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับชาวบ้านที่อำเภอพุทธไธสง เราจากการที่เราได้เรียนรู้จาก Siriraj และฝึกปฏิบัติจากโรงพยาบาลต่างๆเนี่ย เราทำให้เราได้บริการ2ปีที่ผมอยู่พุทธไธสงเนี่ย ทำให้ ชาวพุทธไธสงและอำเภอใกล้เคียงเนี่ยรู้จักแพทย์แผนปัจจุบันยิ่งขึ้นดียิ่งขึ้น นะครับรู้จักว่าการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยได้ช่วยประชาชนช่วยเพื่อนบ้านพี่น้องเขาจริงๆนะครับแล้วก็เมื่อ มาเรียนสาธารณสุขเพิ่มเติมแล้วก็กลับไปอยู่บ้านไผ่ ยิ่งชัดเจนนะฮะว่าการนำเอาวิชาการแผนใหม่จากโรงเรียนแพทย์ของเราไปใช้ประโยชน์ ได้มีคุณูปการต่อประเทศชาติมากมายสมัยนั้นในโรคติดต่อเท่านั้นนะครับไดอาเรียนี่มาคืนละ7คน8คน9คนเลยครับนะ เราไม่ได้นอนนะครับนะมอเตอร์ไซค์เริ่มเข้ามาแล้วครับตอนนั้นครับเพราะนั้นโรคมอเตอร์ไซค์นะโรคซูซูกิกันเรียกกันนะครับเพราะนั้นทำแผลคนหนึ่งยังไม่หมดแล้วครับมาอีกแล้ว นะตอนนั้นยังไม่มีเรื่องหมวกกันน็อกครับยังไม่มีกันเพราะนั้นเรานะครับได้รับความรู้นะครับเรื่องสูนี่แหมมันชัดเจนเหลือเกินเราได้ช่วยแม่และเด็กนะครับเพราะว่าสมัยก่อนนี่คลอดกันเยอะนะครับ 4-5 รายเรื่องธรรมดา 8-9 รายเป็นเรื่องปกติ นะเพราะฉะนั้นรกค้างนะครับเหล่านี้ครับที่ผมเรียนเรื่องนี้ก็เพื่อจะกราบเรียนว่า โรงเรียนของเราได้ฝึกเราสอนเราให้ไปบริการอย่างแท้จริง ผมโชคดีที่ ได้รับความกรุณาจากชาวบ้าน นะครับที่ไปอยู่ทั้งบ้านไผ่ทั้งพุทธสงฆ์เนี่ย จนกระทั่งทาง Siriraj ก็เห็นว่า ให้ มีผลงานก็ได้ให้เกียรติเป็นแพทย์ศิษย์เก่าดีเด่นเป็นคนที่สองต่อจากคุณหมอกระแส ในใบประกาศ ที่รับจากอาจารย์หมอวิกิตซึ่งเป็นคณบดีขณะนั้นนี่นะครับ ท่านเขียนไว้ชัดเจนว่าเราเนี่ยลูกศิษย์ Siriraj เนี่ยได้นำเอาความรู้ ในแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยไปให้บริการเป็นผลดีอย่างยิ่งพยายามเผยแพร่เกียรติภูมิของโรงเรียน นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจ เพราะนั้น Siriraj นอกจากจะเป็นที่ผลิตแล้วนี่ยังตามไป accredit นะไป accredit ลูกศิษย์นะเดี๋ยวนี้พัฒนาไป accredit แพทย์ซึ่งไม่ได้จบจาก Siriraj ก็ Siriraj ก็ทำหน้าที่นะตระเวนไปทั่วประเทศต้องขอบพระคุณท่านคณาจารย์ที่ทำเรื่องนี้นะครับทำให้ปีกำลังใจครับ อย่างกับผมเองก็อยู่ในชนบททำงานในชนบทตลอดเนี่ย ก็ไม่นึกไม่ฝันนะว่าจะมีครูบาอาจารย์มีใครจะมาสนใจของเราแต่เมื่อผ่านไปนี่นะครับ10 ปี 20 ปีผ่านไปเนี่ย ท่านอาจารย์ก็มาบอกว่าดียูทำเนี่ยใช้ได้นะ แล้วก็เป็นที่ให้น้องๆมาฝึกงานได้นะ จำไม่ลืมที่อาจารย์หมออวย นะครับพานักเรียนแพทย์จาก Siriraj ไปเยี่ยมผม นะฮะที่บ้านไผ่ตอนนั้นนะครับแล้วก็จำไม่ลืมที่ นิสิตนักศึกษาแพทย์สมัย ร่วมสมัยที่ประชาธิปไตยเฟื่องตอนนั้นนะ นำกันไปพัฒนาชนบทและผมก็มีโอกาสได้ช่วยเป็นพี่เลี้ยงดูแลกันนะครับแล้วก็ได้เผยแพร่ความดีงามที่เราได้รับจาก Siriraj นี่นะต่อเนื่องเชื่อมโยงกัน นะครับเพราะนั้นอันนี้ก็ขอเรียนว่า เป็นสิ่งที่ประทับใจตลอดเวลา แต่นี้เมื่อทำงานไปแล้วนี่นะครับในกระทรวงสาธารณสุขที่ผมทำงานอยู่เนี่ย ก็เป็นช่วงที่เรามีการ reform ปฏิรูปเป็นระยะระยะ เราปฏิรูปครั้งแรกก็ค่อนข้างจะให้มีการผสมผสานระหว่างงานส่งเสริมป้องกัน นะครับ ท่านผู้ใหญ่บางท่านก็อาจจะมีความคิดต่างกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็เห็นว่าทำนี่เพื่อประชาชน นะครับเพราะฉะนั้นเรามีประชาชนเป็นตัวนำซึ่งก็ตรงกับคำขวัญที่เราพูดกันเสมอเราจำได้ที่สมเด็จพระบรมราชชนกได้กล่าวว่าประโยชน์ของประชาชนเป็นกิจที่หนึ่ง ประโยชน์ของเราเนี่ยเป็นที่สองนะเพราะฉะนั้นเวลาทำงานเนี่ยอาจจะมีขัดอะไรกันแต่ว่าเมื่อเห็นประโยชน์ประชาชนที่เราทำ นะจนกระทั่งเรามาเรื่องสาธารณสุขมูลฐานมาเรื่องจปท.เรื่อง ให้ความสำคัญแก่เพื่อนร่วมงานซึ่งจะมาช่วยกันทำให้การสาธารณสุขของเรานี่เป็นเรื่องของ สุขภาวะจริงๆ นะครับแล้วก็หลังสุดนี่นะครับก็เป็นสิ่งที่ กับผมเองก็ Moryoon ก็พูดถึงคุณหมอสงวนเมื่อสักครู่นี้ นะคุณหมอสงวนเป็นผู้ช่วยปลัดสมัยผมเป็นปลัดนี่นะครับแล้วก็ เรียนรู้แลกเปลี่ยนทะเลาะกันเถียงกันนะฮะเพื่อจะนำไปสู่ กฎหมายประกันสังคมซึ่งเป็นเพื่อจะนำไปสู่คนไทยของเรา มี ประกันสุขภาพตลอดทุกคนเรียกว่า universal coverage นะอันนี้ก็ขณะนี้นี่ก็เรียนเลยครับว่าความเป็นศิษย์ศิริราชนะครับและก็ความเป็นมีผู้ที่จะต้องได้เรียนรู้จากศิริราชของเราเนี่ยและเรื่องการแพทย์ของเราเนี่ยนำไปสู่ปัจจุบันเนี่ย ประเทศไทยเป็นหัวหน้า นะคุณหมอวินัยซึ่งเป็นเลขา คงจะมีพูดถึงเรื่องนี้ว่าที่เวียดนามขณะนี้เราก็เป็นประธานของอาเซียนเนี่ยนะครับแล้วก็เรื่องงานประกันสุขภาพเนี่ยของไทยเราเป็นประธานเป็นใหญ่นะทำมานะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องซึ่งขอต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์ที่เวลาสอนพวกเราเนี่ยไม่ใช่สอนเฉพาะให้เราเป็นหมอนะให้เราดูให้กว้างนะทางด้านกว้างว่าเราต้องช่วยสังคม สุขภาพของเรานะฮะที่เราทำกันมาเนี่ย ถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันเรื่องเศรษฐศาสตร์สาธารณสุขนี่จะมาเกี่ยวข้อง นะครับเมื่อเราปฏิรูปข้างหลังเนี่ยเราปฏิรูประบบ สุขภาพเนี่ยนะครับก็มีเรื่องของการปฏิรูปเรื่องการเงินการคลังสาธารณสุข นะซึ่งเราใช้เวลา 20 กว่าปีนะฮะในการพัฒนาเรื่องนี้นะแล้วก็มาระบบพัฒนาระบบบริการ นะให้ความสำคัญกับระบบบริการระดับ ใกล้ประชาชนที่สุดที่เรียกว่า primary care unit นะ แล้วก็แต่ว่าไม่ลืมความสำคัญของระบบ refer เพื่อจะนำไปสู่ การรักษาในระดับที่สูงขึ้นนะครับ เรื่องนี้นี่ก็เป็นเรื่องซึ่ง องค์การอนามัยโลกก็ได้เห็นว่าประเทศไทยเราเนี่ยทำเรื่องนี้ได้ดีมาก นะท่านเลขาWHO นะครับ ก็ได้มาเยี่ยมแล้วก็ได้ให้เกียรติพวกเรา นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะนี้อาเซียนเนี่ยนะ ที่เวียดนามเป็นประธานขณะนี้เนี่ยก็ได้ยกย่องให้คุณหมอวินัยเนี่ยเป็นประธานในด้าน ระบบประกันสุขภาพของกลุ่มอาเซียนของเรา นะครับผมไปติดตามหมอวินัยไปด้วยกันที่อเมริกานี่เล่าเพื่อจะเห็นภาพว่างานที่เราทำเนี่ย มัน ดังไปที่อเมริกาเขาให้เราไปพูดที่นั่น เวลาชั่วโมงหนึ่งสั้นไปสำหรับ คุณหมอที่อเมริกาเขาสนใจนะแล้วเขาก็สอบถามกันอย่างจริงจังว่าทำได้ยังไงผ่าหัวใจที่อเมริกาเป็นล้านที่เมืองไทยก็หลายแสนแต่ว่าโดยโครงการนี้ในประชาไทย ผ่าฟรี ก็เพราะว่าเราเฉลี่ยสุขทุกเฉลี่ยสุข นะครับเหล่านี้ครับผมเรียนเรื่องนี้สั้นๆเท่านั้นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามเพื่อจะได้ ให้ท่าน ผู้ที่เกี่ยวข้องได้กรุณาทราบว่า โรงเรียนแพทย์ของเรานั้นนะฮะได้ทำเรื่องนี้อย่างจริงจังในการสอนหมอนะให้ไม่ใช่เป็นหมอเท่านั้นให้เป็นคนด้วยอันนี้ผมยืนยันว่าเราได้ทำกันจริงจัง นะครับเมื่อศิริราช100 ปีนะครับผมมีโอกาสตอนนั้นผมครั้งแรกนี่ ที่ผมเป็น รองปลัดได้ไปที่ศิริราช แทนท่านปลัดไปพูดกับอาจารย์จรัสสุวรรณเวลานะเมื่อศิริราช100 ปี นะฮะ อีกครั้งหนึ่งก็ไปที่ ตอนที่ผมเป็นปลัดนะก็ได้ไปที่บอสตัน นะที่นั่นมีการเฉลิมฉลอง นะครับ100 ปีที่นั่นสมเด็จพระเทพรัตนเสด็จ นะครับเป็นอันนั้นเป็นเรื่องที่เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมราชชนกและสมเด็จย่า นะครับได้ไปดูโรงเรียนของสมเด็จย่า นะครับ ที่สมเด็จย่าเรียนที่บอสตันนะแล้วก็ไปที่ฮาร์วาร์ดอันนั้นก็ที่เล่าเรื่องนี้ก็เพื่อที่จะเสริมว่าการพัฒนา Siriraj ของเรานั้นเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะพวกเราที่อยู่ Siriraj นะฮะเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินท่านดูแลอย่างใกล้ชิดนะฮะแล้วก็ทำด้วยพระทัยที่มีเมตตาต่อประสบกนิกรไทย นะฮะผลสุดท้ายนี่ผมก็อยากจะเรียนเป็นข้อสรุปว่า ข้อหนึ่งซึ่งพูดกันน้อยแต่ว่าเป็นเรื่องใหญ่มากที่กับผมได้เห็นนี่คือว่า ท่านบอกว่าความรู้ที่ได้เรียนมาเนี่ย สำคัญน้อยกว่าการที่พวกเราได้นำเอาความรู้เนี่ยไปเผยแพร่ให้ประโยชน์แก่ประชาชน นะอันนี้สำคัญมากนะครับ แล้วก็ขณะนี้ พวกเราที่เกี่ยวข้องได้ขยายความดีงามนี้ไปทั้งหมดจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยเราพูดว่าคนไทยทุกคนทุกครอบครัวจะมีหมอประจำครอบครัวประจำตัวเขา อันนี้มันสุดยอดแล้วนะครับเพราะนั้นอย่างนี้เนี่ยมันต้องมีที่เริ่มนะถ้าไม่มีเริ่มแล้วก็ไม่มีหนึ่งก็ไม่มี2 3 4 5นะครับนั้นก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่รุ่น 90 ครบ 25 ปีรุ่น 65 รุ่น 65 ครบ 50 ปี นะครับเป็นรุ่นที่โชคดีที่ได้อยู่ในช่วง 120 ปีโรงเรียนแพทย์ของเรานะครับรุ่นผม 66 ก็ปีหน้าครับนะก็ขอเป็น ส่วนหนึ่งของ Siriraj และก็เลือด Siriraj ที่เข้มข้นเกลียวเชือกของเรานี่ยังควั่นกันเพื่อจะนำไปสู่ความสำเร็จนำไปสู่ความสุขของประชาชนแล้วเรื่องโรงเรียนแพทย์ก็อาจจะมีหลายท่านพูดแล้วนะแต่ผมก็เสริมนิดเดียว ว่าเรื่องโรงเรียนแพทย์เนี่ยขณะนี้เนี่ยเนื่องจากว่าระบบบริการมันเปลี่ยน เพราะฉะนั้นการสอนเนี่ยนะฮะก็ต้องเปลี่ยน นะเพื่อจะให้เป็นไปตามแนวของระบบบริการ เช่นสมัยก่อนนี่ความสำคัญอยู่ที่โรงพยาบาล สูงมากเป็นระดับแรก นะฮะก็ต้องเน้นในการสอนเพื่อจะให้หมอไปอยู่โรงพยาบาล แต่ของใหม่เนี่ยนะระบบบริการที่มัน reform ทั่วโลกกำลังเดินไปทิศที่มี Family Doctor นะ Primary Care Physician นะครับเนี่ยเพราะนั้นการเรียนการสอนเนี่ยต้องเน้นไปในการที่จะให้ Medical Doctor ของเรานั้นนะไปให้บริการในจุดที่เป็นระบบบริการของประเทศนั้นๆของเราเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น Siriraj ของเราขณะนี้ก็เริ่มในการที่จะมีหน่วยบริการปฐมภูมิซึ่งจะเป็นที่ทดลองเป็นที่ให้บริการและเป็นที่สอนนักเรียนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากว่า Siriraj เราเป็นต้นแบบของการเรียนการสอนเพราะฉะนั้นเมื่อ Siriraj ขยับนี่ครับมันก็มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นผมเองนะครับมีส่วนในการช่วยในการตั้งโรงเรียนแพทย์ใหม่6 แห่งด้วยกัน นะครับ6 แห่งนี่ทางใต้ นราธิวาสนะครับวลัยลักษณ์ อีสาน อุบลนะครับโคราชมหาสารคามภาคกลางที่บุรพา6แห่ง6แห่งนี้นี่พยายามเน้นในเรื่อง primary care physician นะฮะอันนี้ก็เป็นจุดที่ เรานะครับซึ่งเป็นศิษย์ Siriraj นะนำเอาความดีงามของเรานะมาพัฒนามาปรับ นะฮะผู้บริหารแต่ละคนแต่ละแห่งนี่นะจบจุฬาบ้าง Siriraj บ้างหรือที่อื่นบ้างนี่นะครับรามาบ้างเนี่ยนะแต่ว่าเวลามาทำงานในด้านการเรียนการสอนเนี่ยก็จะเน้นเรื่องนี้กันเพราะฉะนั้นการ แพทยศาสตร์ศึกษาที่เรามีกัน8ครั้งแล้วเนี่ย นะมีมาตั้งแต่ปี 2493 94 นะแต่นั้นนะขณะนี้ 7-8 ปีครั้งหนึ่งนี่8ครั้งแล้วเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องนี้และเน้นเรื่องนี้เพราะฉะนั้นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเรื่องการเรียนการสอนเนี่ยผมมั่นใจว่า Siriraj เรานำแล้วก็เรากำลังอยู่ในกระบวนการที่จะปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนให้เป็นในแนวที่จะให้บริการประชาชนยิ่งขึ้นนะครับ ครับส่วนอีกอันหนึ่งครับก็คือเรื่อง เกี่ยวกับประกันสังคมเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับ การแพทย์โดยตรงแต่ว่าประกันสังคมเนี่ยขอเรียนว่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเมื่อท่านนายกเปรมท่านเปรมรัฐบุรุษองคมนตรีเป็นนายกสมัยนั้นเนี่ย อาจารย์อมรเป็นปลัดกระทรวงผมเป็น นายแพทย์ใหญ่แต่ว่าดูแลเรื่องประกันสุขภาพบัตร สุขภาพ300 บาท500 บาทนะฮะ ก็ได้รับมอบหมายให้ไปทำเรื่องนี้ นะฮะ การประกันสังคมที่เกิดขึ้นมาได้นี่นะครับเมื่อสักครู่นี้นะ Moryoon พูดถึงท่านสมเกียรติปลัดกระทรวงซึ่งเป็นหมอเนี่ยปลัดกระทรวงแรงงานซึ่งเป็นหมอเนี่ยนะครับ มันเกิดโดยสาธารณสุขนะฮะโดยลูกศิษย์ Siriraj คน นะคืออาจารย์อมรแล้วก็ผมที่ช่วยกันแล้วก็มีทีมงานอีกนะครับ เมื่อเราทำเรื่องนี้นี่นะครับ ก็ภูมิใจว่าเรามีส่วนในการที่พัฒนางานอื่นนะที่ใกล้เคียงกับทางเรื่องการแพทย์การสาธารณสุข
ในวาระสำคัญ 120 ปี โรงเรียนแพทย์ Siriraj แห่งนี้ ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตวิญญาณของลูกหลานชาว Siriraj ขอเชิญชวน ศิษย์ Siriraj ทุกท่าน ได้ตอบแทนพระคุณแผ่นดิน Siriraj และสถาบันการแพทย์สยามบินทราธิราช การแพทย์แห่งแผ่นดิน
อดีตความหลังของเราเคยสำราญสามเศร้าร่วมกัน ในอดีตต่างเคยศึกษา สุขสมอุราตั้งความหวังมัน เฝ้าเพียรขยันทุกวันตราบจนสมหมายใจกันชีวิตพลันเริ่มต้นสมปอง เราเป็นสุขได้ดีเหมือนเช่นวันนี้ก็เพราะมีสถาบันคุ้มครอง ได้ทำมาหาเลี้ยงชีพไม่หม่นหม องอีกเพื่อนพ้องมีช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พบเพื่อนเก่าพวกเราวันนี้ กระชับไมตรีทวีฝังมัน ห่างไกลอยู่หนใดกันต่างคนต่างรู้ใจกันใจยึดมั่น Siriraj สถาบันของเรา คืนสู่เหย้าพวกเราวันนี้ เกษมเปรมปรีไม่มีใดเท่า ปลุกคืนชีวิตบ้านเก่าอดีตความรักของเรา
Siriraj แห่งนี้ นับนานร้อยปีที่กำเนิดมา สานตามรอยพระ Mahidol า องค์พระบิดาแห่งชาวแพทย์ไทย
Siriraj สร้างสรรค์
Siriraj สร้างสรรค์
ปณิธานร่วมกันยึดมั่นหทัย
สร้างสรรค์
บริบาลรักษาทุกผู้ทุกวัย